สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องจังหวัดสงขลา สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องลักษณะภูมิประเทศของสงขลาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ลักษณะภูมิประเทศต่อมานะคะก็คือเกาะ จังหวัดสงขลาของเรามีเกาะทั้งหมดกี่เกาะคะเด็กๆค่ะ จังหวัดสงขลาของเรามีเกาะทั้งหมด 3 เกาะได้แก่ เกาะยอนะคะ ถ้านักเรียนดูในภาพนะคะ เกาะยอเนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะเห็นสะพานติณสูลานนท์เชื่อมอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปภาพข้างล่างนะคะ ก็คือเกาะหนูและเกาะแมวค่ะ เกาะยอ เกาะยอเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลอะไรแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เกาะยอเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ที่กลางทะเลสาบสงขลา เกาะยอเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลานะคะ ก็คือตำบลเกาะยอนั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่าคนเกาะยอประกอบอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ อาชีพแรกก็คืออาชีพทำสวนผลไม้นะคะ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของเกาะยอก็ได้แก่ จำปาดะกับระมุดนะคะ เอาละภาพนี้ก็คือภาพจำปาดะ จำปาดะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสหวาน แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ผลสุกก็จะนิยมรับประทานสด พอเด็กๆทานเนื้อหมดแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถเอาเมล็ดเนี่ยนะคะ ไปต้มแล้วก็นำมาทานเล่นได้อีกนะคะ นอกจากนี้เมล็ดก็นิยมใช้ทำเป็นอาหารคาว เช่นนำมาใส่ในแกงพุงปลา แกงคั่วกะทิก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นจำปาดะทอดก็ได้นะคะ ภาพข้างล่างนักเรียนดูสิคะที่มีแม่ค้านั่งอยู่นะคะ มีหม้อมีกระทะอยู่นี่นะคะ เนี่ยนะคะก็คือขั้นตอนการทำจำปาดะทอดนะคะ ขั้นตอนก็คือใช้เนื้อพร้อมเมล็ดไปคลุกกับแป้ง น้ำตาล นมงา แล้วก็ไปทอดในน้ำมันนะคะ ก็จะได้เป็นจำปาดะทอด หรือนำเนื้อจำปาดะนี้นะคะ ไปเป็นส่วนผสมในการทำขนมเค้ก ก็จะกลายเป็นเค้กจำปาดะที่ขึ้นชื่อของเกาะยอค่ะ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของเกาะยออีกชนิดหนึ่งก็คือระมุด คนสงขลานิยมเรียกว่าลูกสวา ลูกสวา รู้จักไหม ลูกสวา ระมุดหรือลูกสวาก็จะมีรสหวานค่ะ อาชีพต่อมาของคนเกาะยอคือ อาชีพทอผ้า ผ้าทอเกาะยอหรือผ้าเกาะยอ จัดเป็นผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของสงขลา ถือว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าโอท็อปนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คืออาชีพประมง อาชีพประมงก็คือการจับสัตว์น้ำและเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ภาพที่เห็นด้านบนสองภาพนะคะ นั่นก็คือไซ เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆนั่งรถข้ามสะพานป๋าหรือสะพานติณสูรานนท์ เด็กๆก็จะเห็นไซเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ในทะเลสาบสงขลา ไซ ก็เป็นเครื่องมือดักสัตว์น้ำซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ผูกกับซี่ไม้ไผ่ร้อยด้วยหวาย เอาไว้สำหรับดักกุ้งนะคะ ภาพข้างล่างนะคะ ก็คือ การเลี้ยงปลากระพงค่ะ นะคะ คนเกาะยอก็จะเลี้ยงปลากระพงในกระชังนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นการทำโฮมสเตย์ของคนเกาะยอนะคะ การทำโฮมสเตย์นี้นะคะ จัดว่าเป็นอาชีพใหม่ที่ทำรายได้ให้กับคนเกาะยอนะคะ มีเด็กๆคนไหนเคยไปพักที่โฮมสเตย์ที่เกาะยอกันบ้างคะ เอาละคราวนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวเกาะยอกันนะคะ
เกาะยอ เป็นเกาะเพียงเกาะเดียวในทะเลสาบสงขลาตอนล่าง อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองสงขลา การเดินทางมายังเกาะยอ มีสะพานติณสูลานนท์2ช่วง เชื่อมเกาะยอกับฝั่งอำเภอเมืองสงขลา และอำเภอสิงหนคร เกาะยอมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 9,275 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นไหล่เขา และที่ราบตามเชิงเขา เหมาะแก่การเกษตรกรรม ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของเกาะยอคือจำปาดะ และผ้าทอเกาะยอ เป็นผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมจากผู้นิยมสวมใส่ผ้าไทย มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ลายราชวัตร ดอกพิกุล ดอกพยอม เนื้อผ้าดูแลรักษาง่าย นอกจากนั้น เกาะยอยังเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังในทะเลสาบสงขลาอีกด้วย ที่สำคัญคือการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อชุมชน เกาะยอได้ทดลองในเส้นทางสายวัฒนธรรม และพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวเกษตรเกาะยอในปัจจุบัน ซึ่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ถือเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาตำบลให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
เรื่องของเกาะยอจบไปแล้วนะคะ เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะหนู เกาะแมวนะคะ เกาะหนูนะคะ ถ้านักเรียนดูในภาพนะคะ เกาะหนูเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเกาะแมวใช่ไหมคะ เกาะหนูตั้งอยู่ในทะเลอ่าวไทย นะคะ ส่วนเกาะแมวนะคะ ส่วนเกาะแมวก็จะอยู่ทางตอนเหนือของเกาะหนูในทะเลอ่าวไทยเหมือนกันนะคะ เอาละคราวนี้เด็กๆลองมารับชมตำนานของเกาะหนูเกาะแมวกันนะคะ
ตำนานพื้นบ้านเกาะหนูเกาะแมว นานมาแล้ว มีพ่อค้าจีนคนหนึ่ง คุมเรือสำเภามาจากเมืองจีน เพื่อที่จะมาทำการค้าที่เมืองสงขลา และเมื่อเขาขายสินค้าจนหมด เขาก็จะซื้อสินค้าจากสงขลากลับไปสู่เมืองจีนเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะเดินซื้อสินค้าอยู่นั้น พ่อค้าได้เห็นหมากับแมวคู่หนึ่ง มีรูปร่างหน้าตาน่าเอ็นดู เขาจึงขอซื้อและก็พาลงเรือไปด้วย หมากับแมว เมื่ออยู่ในเรือนานๆ ก็เกิดความเบื่อหน่าย และอยากจะกลับไปอยู่บ้านที่สงขลา จึงปรึกษาหาวิธีการที่จะกลับบ้าน หมาได้บอกกับแมวว่าพ่อค้ามีดวงแก้ววิเศษ ที่ใครเกาะแล้วก็จะไม่จมน้ำ แมวจึงคิดที่จะได้แก้ววิเศษนั้นมาครอบครอง จึงไปข่มขู่หนูให้ขโมยและอนุญาตให้หนูขึ้นฝั่งไปด้วย ครั้นเรือกลับมาที่สงขลาอีกครั้งหนึ่ง หนูก็เข้าไปลอบขโมยลักดวงแก้ววิเศษของพ่อค้า ตอนที่พ่อค้าเผลอหลับไป โดยอมไว้ในปาก แล้วทั้งสามได้แก่ หมา แมว และหนูหนีลงจากเรือแล้วว่ายน้ำจะไปขึ้นฝั่งที่หน้าเมืองสงขลา ขณะที่ว่ายน้ำมาด้วยกัน หนูซึ่งว่ายน้ำนำหน้ามาก่อน ก็นึกขึ้นได้ว่า ดวงแก้วที่ตนอมไว้ในปากนั้นมีค่ามหาศาล เมื่อถึงฝั่งหมากับแมวคงแย่งเอาไป จึงคิดที่จะหนีหมากับแมวขึ้นฝั่งไปตามลำพัง ดวงแก้วจะได้เป็นของตนแต่เพียงผู้เดียวตลอดไป แต่แมวที่ว่ายน้ำตามหลังมาก็คิดได้ว่าจะได้ดวงแก้วไว้ครอบครองเช่นกัน จึงว่ายน้ำตรงหรี่เข้าไปหาหนู ฝ่ายหนูเห็นแมวตรงเข้ามาก็ตกใจ กลัวแมวจะตะปบ จึงว่ายน้ำหนีสุดแรง ไม่ทันได้ระวังตัวดวงแก้ววิเศษที่อมไว้ในปากนั้นก็จมลงหายไปในทะเล เมื่อดวงแก้ววิเศษจมไป ทั้งหนูและแมวต่างหมดแรง ไม่อาจว่ายน้ำต่อไปได้ สัตว์ทั้งสองจึงจมน้ำตาย กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว อยู่ที่อ่าวหน้าเมืองสงขลา ส่วนหมาก็ตะเกียกตะกายว่ายน้ำไปจนถึงฝั่ง แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงขาดใจตาย กลายเป็นหินที่เรียกว่าเขาตังกวน เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ริมอ่าวสงขลา ส่วนดวงแก้ววิเศษที่หล่นจากปากหนูก็แตกละเอียดเป็นหาดทราย เรียกสถานที่นั้นว่า หาดทรายแก้ว ตั้งอยู่ทางเหนือของอ่าวสงขลานั่นเอง
ในภาพนะคะก็จะเป็นเกาะหนู ปัจจุบันเกาะหนูก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเพราะมีมรดกทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเด็กๆยังไม่เกิดเลยนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ เมื่อทหารญี่ปุ่นได้ยึดเกาะหนู ก็ได้สร้างป้อมปืนขนาดใหญ่ แล้วก็ได้สร้างหลุมหลบภัยด้วยนะคะ นอกจากนี้บนเกาะหนูก็จะมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นสีของน้ำทะเลเป็นสองสีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีถ้ำมรกตนะคะ ถ้ำมรกต ถ้านักเรียนดูในภาพนะคะ ที่มีคนกำลังพายเรือเข้าไปนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็คือถ้ำมรกตนะคะ แล้วก็หน้าผาสีชมพูเห็นไหมคะ หน้าผาสีชมพูนะคะ และถ้าหากว่าเด็กๆได้ไปเที่ยวเกาะหนูในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน เด็กๆก็จะได้เห็นปลาโลมาด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทะเลนะคะ จังหวัดสงขลามี2ทะเลได้แก่ ทะเลอะไรกับทะเลอะไรแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ นั่นก็คือทะเลอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลา เด็กๆยังจำคำขวัญของสงขลากันได้ไหมคะ เรามาทบทวนคำขวัญของจังหวัดสงขลากันอีกครั้งนะคะ นกน้ำเพลินตา สมิราเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้ เห็นไหมคะ ตรงเมืองใหญ่สองทะเลก็ได้กล่าวเอาไว้ด้วยนะคะ นั่นก็คือทะเลอ่าวไทยกับทะเลสาบสงขลา เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า ถ้าหากว่าเด็กๆไปยืนที่หัวพญานาคนะคะ เอาละถ้าไปยืนที่หัวพญานาค เด็กๆดูภาพทางซ้ายมือนะคะ เด็กๆก็จะเห็นเกาะแมว เกาะหนูเกาะแมวอยู่นะคะ ตรงนั้นก็คือทะเลอ่าวไทยนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ ด้านทางขวามือนะคะ ตรงนั้นก็คือทะเลสาบสงขลานะคะ ที่มีแพขนานยนต์วิ่งข้ามฟากไปมาอยู่ใช่ไหมคะ ทะเลสาบสงขลาจัดว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบที่มีลักษณะของน้ำในทะเลสาบถึง3น้ำ นั่นก็คือ น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็มค่ะ
ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ถึง 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสงขลา โดยมีลักษณะเป็นทะเลสาบแบบลากูน หรือแหล่งน้ำตื้นที่ถูกแบ่งแยกออกจากทะเล แต่มักยังคงพบจุดในการเชื่อมต่อสู่ทะเล ซึ่งก็คือทะเลอ่าวไทยนั่นเอง ทำให้ทะเลสาบสงขลากลายเป็นหนึ่งในเส้นทางค้าขาย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สำคัญในสมัยอดีต นอกจากนี้ทะเลสาบสงขลายังมีหน้าที่เป็นแหล่งรับน้ำจืดจากต้นน้ำลำคลองมากมาย รวมกับน้ำทะเลที่หนุนเข้ามาทำให้ลักษณะน้ำของทะเลสาบสงขลา มีทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามปริมาณน้ำในแต่ละช่วงนั่นเอง และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์
ต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ของทะเลนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นแหล่งอาหาร ในทะเลก็จะมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่มาก คนก็จะจับสัตว์น้ำเช่น กุ้ง หอย ปูปลา มาเป็นอาหารนะคะ อันต่อมาก็คือใช้เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางน้ำนะคะ เช่น แพขนานยนต์นะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ จะอยู่ทางล่างขวามือนะคะ ภาพล่างขวามือ เด็กๆก็สามารถนั่งแพนะคะ ข้ามฟากจากฝั่งเมืองสงขลาไปยังฝั่งหัวเขาแดงได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้านะคะ เป็นเส้นทางขนส่งสินค้า ถ้านักเรียนดูในภาพนะคะ มันก็จะอยู่ด้านบนทางขวามือสองภาพนะคะ เราก็สามารถขนส่งสินค้าในปริมาณมากๆ โดยการใช้เรือบรรทุกสินค้า ซึ่งเป็นการขนส่งสินค้าข้ามทวีปกันเลยนะคะ และที่สงขลาของเราก็มีท่าเรือน้ำลึกไว้รองรับเรือบรรทุกสินค้าด้วยนะคะ เอาละเราก็เรียนเรื่องลักษณะภูมิประเทศจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆทำใบงานที่3ด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ